สวัสดีนักเรียนชั้นม .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นคาบวรรณคดีของคุณครูชนนะครับผม วรรณคดีเรื่องสุดท้ายที่เราจะต้องเรียนกันในเทอมนี้ก็คือ โคลนติดล้อนะครับผม ซึ่งตอนที่เลือกเรียนในโคลนติดล้อนะลูกจะเป็นในเรื่องของความนิยมเป็นเสมียน เออ ความนิยมเป็นเสมียน โคลนติดล้อเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตอน ใครตอบคุณครูได้บ้างนะครับ ตอนนี้หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะครับ เปิดไปวรรณคดีเรื่องสุดท้ายเลยนะครับ เรื่องของโคลนติดล้อนะครับ อ่ะ ตอบคุณครูเร็ว โคลนติดล้อมีทั้งหมดกี่ตอนลูก เก่งมากครับ โคลนติดล้อมีเนื้อเรื่องทั้งหมด สิบสอง ตอน ซึ่งตอนที่เราเรียนกันเนี่ยเป็นความนิยมเป็นเสมียนจะเป็นในเรื่องของตอนที่สี่นั่นเองครับ อ่ามาดูแบบคร่าวๆนะครับ ผู้แต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผู้แต่งโคลนติดล้อนะครับ ท่านอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่ของราชวงศ์จักรีลูก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่นะ อ่าถูกต้องครับ รัชกาลที่หกนั่นเองนะครับ แต่ตอนที่พระองค์แต่งเนี่ย พระองค์เนี่ยเป็นผู้มีพระปรีชาความสามารถเนี่ยในการแต่งงานเขียนอะไรต่างๆ หลากหลายเรื่องเลยใช่ไหมลูก ใช้นามเขียนในการแต่งโคลนติดล้อว่า อัศวพาหุนะครับ อัศวพาหุนะครับ ตีพิมพ์หนังสือไทยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นักเรียนก็รู้แบบคร่าวๆนะครับผม ส่วนหนังสือภาษาอังกฤษชื่อว่า Cross on Our Wheel นะครับ ลงพิมพ์ในสยาม Observer นะครับ นั่นเอง อ่ะ มาต่อกันนะลูก ประวัติความเป็นมาและเนื้อเรื่องย่อคือสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนในเรื่องของประวัติความเป็นมาและก็เนื้อเรื่องย่อ ในตอนท้ายของวิดีโอจะมีให้นักเรียนตอบคำถามด้วย คุณครูก็จะเก็บคะแนน ห้า คะแนนนะครับ ให้นักเรียนชั้นม .ห้า ทุกคนนะครับ เขียนคำถามและตอบคำถามลงในสมุดนะลูก ซึ่งสมุดของหนูอยู่ที่ครูใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขียนใส่กระดาษหน้ากลางมาก่อน และเมื่อเปิดเรียนออนไซต์เนี่ยนำมาติดนั่นเองนะครับผม เอามาต่อกันที่การเรียนของเรานะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของประวัติความเป็นมาและก็เนื้อเรื่องย่อนะครับ อ่ะผู้แต่งที่คุณครูบอกไปคือใครลูกผู้แต่งคือใคร ผู้แต่งวรรณคดีเรื่องนี้คือใครอ่ะตอบพร้อมกันดังๆ ผู้แต่งคือใครครับ เอาผู้แต่งคือใครเร็ว ผู้แต่งก็คือรัชกาลที่หกหรือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองโดยในตอนที่แต่งเนี่ยพระองค์ใช้นามปากกาว่าอัศวพาหุเราจะออกกันข้อสอบปลายภาคนะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนจดจำด้วยนะครับหรือมาทบทวนได้ในวิดีโอการสอนของคุณครูนั่นเองอ่ะลักษณะคำประพันธ์นะครับแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว เออร้อยแก้วคืองานเขียนประเภทไหนคุณครูสอนไปแล้วในเรื่องของความแตกต่างของ งานเขียนประเภทร้อยแก้วและร้อยกรองอ่ะร้อยแก้วคืองานเขียนแบบ เก่งมากคุณครูรู้อยู่ว่าตอบในใจนะครับคืองานเขียนแบบ ลักษณะธรรมดาเป็นการบรรยายหรืออธิบายไปเรื่อยๆนะครับส่วนร้อยกรองก็จะคืองานเขียนที่มีลักษณะบังคับของคำประพันธ์เช่นแต่งด้วยโคลงสี่สุภาพแต่งด้วยกาบยานีสิบเอ็ดอันนี้คือร้อยกรองใช่ไหมครับส่วนร้อยแก้วเนี่ยคืองานเขียนธรรมดาแต่ไม่ว่าจะเป็นธรรมดาอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้วาทศิลป์มันต้องมีการใช้คำที่มันรู้สึกว่าโอ้อ่านแล้วสนุกสนานว่าอ่านแล้วได้แง่คิดอะไรแบบนี้จึงจะเป็นร้อยแก้วที่ดีนั่นเองนะครับที่คุณครูบอกไปตีพิมพ์ฉบับภาษาอังกฤษนะครับชื่อว่า Cloud on Overview นะครับเนื้อเรื่องมีทั้งหมดสิบสองตอนเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแบบคร่าวๆนะลูก เนื้อเรื่องทั้งหมดสิบสองตอนอ่า สักครู่สักครู่อ่ะ ไม่ไปโอเคมาแล้วนะครับตอนที่หนึ่งคือการเอาอย่างโดยไม่ตริตรองเราจะรู้เรื่องคร่าวๆแต่เราจะลงลึกในเรื่องของความนิยมเป็นเสมียนนะลูกหนึ่งคือการเอาอย่างโดยไม่ไตร่ตรองสองการทำตนให้ต่ำต้อยสามการบูชาหนังสือเกินเหตุ นะครับสี่ความนิยมเป็นเสมียนห้าความเห็นผิดหก ถือเกียรติยศไม่มีมูลเจ็ดความจริงความจนไม่จริงแปดการแต่งชั่วคราวเรื่องที่เก้านะครับความไม่รับผิดชอบของบิดามารดาเรื่องที่สิบนะครับการค้าหญิงสาวสิบเอ็ดความหยุมหยิมและเรื่องที่สิบสองก็คือหลักฐานไม่มั่นคงนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องทั้งสิบสองตอนของโคลนติดล้อของรัชกาลที่หกนั่นเองนะครับผม อ่ะข้อควรรู้ของวรรณคดีเรื่องนี้ข้อควรรู้ก็คือ เนื้อเรื่องย่อกับความเป็นมารวมๆกันเลยนะลูกอ่ะไปดูที่ความหมายก่อนเลยโคลนติดล้อหมายถึงอะไรลูก หนูคิดว่าโคลนติดล้อหมายถึงอะไรถ้าเรายังไม่ได้ศึกษาอะไรเลยเราลองนึกดูสิเราลองคิดดูสิโคลนมันมาติดอยู่ที่ล้อรถของเราเช่นเราขับขี่รถ จักรยานไปตกหลุมโคลนขึ้นมาโคลนติดล้อมามันรู้สึกว่าพอขี่ต่อไปเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันลำบากจังเลย กว่าจะขี่ไปมันรู้สึกว่ามันไม่ราบรื่นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยโคลนติดล้อในความหมายเนี่ยจึงหมายถึง สิ่งที่ถ่วงความเจริญของประเทศชาติของเรานะครับใช่ไหมลูกก็เหมือนแบบมีโคลนมันติดล้อทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันช้าลงนั่นเองเออส่วนเสมียน โคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนอ่ะหนูคิดว่าเสมียนหมายถึงอะไร อ่ะจากความคิดของหนูก่อนหนูคิดว่าเสมียนหมายถึง อ่ะเก่งมากเสมียนนะครับตามความหมายนะลูกก็คือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือแต่ถ้าตามวรรณคดีหรือในบริบทของวรรณคดีเรื่องนี้ จะหมายถึงการรับราชการนะลูกเขาพูดรวมๆว่าเสมียนเนี่ยคือคนที่อยากที่จะรับราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูเป็นเลขา ตามงานต่างๆอะไรแบบนี้เสมียนคือหมายถึงแบบนี้นะลูกเช่นมีคนแบบเรียนเรียนทั้งหมดร้อยคน ทั้งร้อยคนเนี่ยอยากจะรับข้าราชการหมดเลยนะลูกจึงเป็นชื่อเรื่องว่าความนิยมเป็นเสมียนแล้วมันมีข้อเสียอย่างไรล่ะที่ทุกคนเนี่ยอยากจะรับข้าราชการหมดเลยมันมีข้อเสียอย่างไร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะลูก ให้นักเรียนช่วยกันคิดก่อนว่าถ้าทุกคนอยากจะรับข้าราชการหมดเลยเนี่ยมันจะมีข้อเสียกับประเทศไทยของเราอย่างไรมันถ่วงความเจริญของประเทศไทยของเราอย่างไรนั่นเองอ่ะเนื้อเรื่องมีทั้งหมดสิบสองตอนสิบสองตอนในที่นี้หมายถึงโคลนสิบสองก้อนซึ่งหมายถึง อะไรลูกสิ่งที่ถ่วงความเจริญของประเทศชาติของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมีการถามท้ายบทนะครับลองจำดูอ่าโคลนติดล้อหมายถึงเสมียน แล้วก็โคลนทั้งสิบสองก้อนนะครับเขาบอกว่า ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับงานเขียนเนี่ยอ่ะ งานเขียนทุกงานเขียนจะต้องมีคนอ่านพออ่านแล้วก็คิดว่าเอ้ยเราเห็นด้วยกับงานนี้จังพระองค์ทรงคิดได้แยบยลมาก ส่วนมีบางคนก็คิดว่า ไม่เห็นด้วยรู้สึกว่า มันแบบไม่ได้ใช่งานที่ดีอ่ะเออ คนนั้นก็คือไม่รู้ว่าคือใครนะลูกแต่ว่าใช้นามแฝงว่าโคนันทวิสารโคนันทวิสารเมื่ออ่านโคลนติดล้อแล้วเนี่ยแต่งงานขึ้นมาล้อว่า ล้อติดโคลนเออก็เลยแต่งงานมาแก้กันเลยจากโคลนติดล้อเป็น ล้อติดโคลนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่เราควรจะรู้ต่อนะครับต่อมาจุดประสงค์ของเราในนี้คือเรียนเรื่องย่อใช่ไหมลูกประวัติความเป็นมาก็รู้อยู่แล้วว่ารัชกาลที่หกเนี่ยทรง ทรงอะไรทรงแต่งขึ้นมานะ เรื่องย่อนะครับหนึ่งเลยการศึกษาให้ผลที่น่ารำคาญเอ๊ะ ทำไมพระองค์ยังคิดว่าการศึกษาให้ผลที่น่ารำคาญ เนี่ยเราก็เรียนกันอยู่ใช่ไหมเราก็กำลังศึกษาหาความรู้กันอยู่ในตอนนี้เขาบอกว่าการศึกษาให้ผลที่น่ารำคาญเป็นเพราะว่าอะไร หนูคิดว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าอ่ะคนที่ศึกษาไปทั้งหมดสมมติว่าเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยคนทุกคนก็อยากที่จะเป็น ข้าราชการหมดเลยผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็เป็นข้าราชการแล้วหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะลูกหนูคิดว่าเขารับคนเยอะขนาดนั้นไหม ไม่ได้รับเยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยพอจบออกมาเนี่ยก็ปลูกฝังให้เด็กเนี่ยเอออยากจะทำงานที่เป็น เรียกว่าอะไรอะมั่นคงนู่นนี่ซึ่งก็ไม่ผิดใช่ไหมลูกแต่พระองค์คิดว่าเออมันก็ เหมือนแบบน่ารำคาญคือผลที่มันออกมาเนี่ยทุกคนก็อยากเป็นแบบนี้แบบนี้ซึ่งมันไม่ได้รองรับมากถึงขนาดนั้นนั่นเองนะครับต่อมาลูกทุกคนอยากเป็นเสมียนอ่ะเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วทุกคนอยากเป็นเสมียนคือทุกคนอยากที่จะรับราชการนั่นเองแล้วถ้าทุกคนอยากจะรับราชการแล้วงานอื่นใครจะเป็นคนทำอ่ะเออเช่นงานก่อสร้างงานเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญใช่ไหมลูก คนไทยเราทานข้าวก็มาจากเกษตรกรผลไม้ผักต่างๆการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหมูต่างๆมาจากเกษตรกร ซึ่งพอพวกที่เรียนเนี่ยอยากที่จะเป็นเสมียนหรืออยากรับราชการเนี่ยก็บอกว่าการทำเกษตรกรรมเนี่ยถูกมองว่าไม่เหมาะกับฐานะที่ตนศึกษามาเขาคิดว่าอ่ะถ้าฉันอยากจะเป็นอาชีพเกษตรเนี่ยหรือฉันจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนี่ย ทำไมต้องไปเรียนมาด้วยอ่ะ ฉันเรียนมาแล้วฉันก็อยากจะเป็นราชการไหมอยากที่จะแบบเอ้ยได้หน้าได้ตาไหมล่ะ อ่ะแบบนี้ฉันไม่ได้อยากจะไปไปขายของในตลาดนะฉันไม่อยากที่จะปลูกผักนะจ๊ะหนูอะไรแบบนี้ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ยถูกปลูกฝังว่าอาชีพที่ดีคืออาชีพข้าราชการนะครับทำให้ คนที่เรียนมาเนี่ยก็ไม่อยากที่จะไปเป็นข้าราชการนะครับจงจึงเป็นชื่อเรื่องในตอนนี้ก็คือความนิยมเป็นเสมียนคือทุกคนที่อยากที่จะเป็นราชการหรือรับราชการนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อนะลูกเขาบอกว่านิยมทำอาชีพเสมียน ติดหรู ติดสังคมคือคนจำพวกนี้ก็คือทำไมลูกนิยมรับราชการมาตั้งแต่สมัยนั้นแหละแล้วก็ติดหรูติดสังคมพอไปเรียนแล้วเนี่ยแอคเลยเออฉันเป็นไฮโซนะฉันแบบจบอันนี้มานะเออก็แบบเข้าสังคมต่างๆกลับไปบ้านทำอะไรไม่ถูกแล้วใช่ไหมลูกเออต่อไปอาชีพทุกอาชีพเท่าเทียมกันอันนี้พระองค์ทรงแอบแฝงการสอนมาว่าทุกอาชีพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเกษตรกรรม เกษตรกรหรือเออคนค้าขาย นะครับ เรียกว่าแรงงานบริการอะไรต่างๆทุกอาชีพมีความเท่าเทียมกันคือมีประโยชน์ในการช่วยส่งเสริมให้ประเทศของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้านะครับผมพระองค์ทรงสอนมาในแนวทางนี้ใช่ไหมลูกอ่ะหนูก็คิดทุกคนเนี่ยไม่อยากเป็นข้าราชการหรอกยิ่งมาในยุคปัจจุบันของเราใช่ไหมบางคนอาจจะแบบว่าค้าขายร่ำรวยเลยแบบพิมพ์ริพายใช่ไหมลูกไม่ได้เป็นข้าราชการก็ขายออนไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกอาชีพเนี่ยล้วนมีคุณค่าและก็มีความเท่าเทียมและก็สามารถที่จะทำไม สามารถที่จะ ช่วยให้เราเนี่ยมีเงินและช่วยให้เราดำรงชีพได้และอะไรอีกมีหลายเรื่องเลยและหลายและแล้วครูเนี่ย ทำไมลูกทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยพัฒนาได้นั่นเองนะครับอ่ะต่อเรื่องย่อยังไม่จบนะลูกเขาบอกว่า เขาบอกว่าอาชีพเสมียนล้นตลาดเออ มันล้นตลาดจริงใช่ไหมอาชีพเสมียนล้นตลาดครูพูดถึงเรื่องของคุณครูหน่อยแล้วกันนะครับตอนที่ครูเรียนเนี่ย วิชาชีพครูเนี่ยก็ต้องมีการสอบใช่ไหมพอเรียนจบต้องมีการสอบซึ่งคนจบเยอะมากก็กลายแบบล้านตัวเลยนะครับรุ่นพี่ผ่านมาแล้วกี่รุ่นเป็นสิบสิบรุ่นเนี่ย ห้ารุ่นสิบรุ่นเนี่ยขึ้นไปเนี่ยบางคนก็ยังสอบบรรจุไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันล้นตลาดจริงไหมครูในโรงเรียนมีแค่กี่คนเองลูก แต่ว่าคนที่เรียนอย่างเช่น เอ่อรุ่นครูนะลูกรับทั้งหมดหกสิบคนหมายถึงปีการศึกษาเดียวของครูนะแต่เพชรบุรีเปิดเป็นแค่สิบสองคนแบบเนี้ยอ้าวแล้วครูภาษาไทยอีกสี่สิบ สี่สิบแปดคนไปเรียนอะไรอะเอ้ยไปทำอะไรล่ะ เออแล้วพวกครูจะไปทำอะไรกันอ่ะเห็นไหมลูกว่าอาชีพเนี่ยมันมีความล้นตลาดขึ้นมานะครับ เขาบอกว่าอาชีพเสมียนล้นตลาดบางองค์กรก็ดันคนสูงอายุออกจ้างหนุ่มๆมาทำ <laughs> อีกหนึ่งอย่างเลยเมื่อเข้าไปแล้วใช่ไหมลูกมันมีประสบการณ์การทำงานที่มากขึ้นเงินเดือนก็สูงขึ้นแต่ศักยภาพบางทีอาจจะน้อยลงเพราะว่าอะไรเริ่มจะแก่ชราและเริ่มจะไม่ค่อยนู่นนี่ทำอะไรช้าและก็ ตัดทิ้งไปตัดคนสูงอายุทิ้งไปนะครับเพื่อที่จะจ้างคนหนุ่มๆเข้ามาทำงานนั่นเอง จ้างคนหนุ่มเข้ามาเงินเดือนถูกกว่าและหนึ่งอย่างกำลังมีไฟแรงขยันทำงานอีกหนึ่งอย่างไม่รู้มากเอออันนี้ก็คือ สิ่งที่เขาบอกไว้ในเรื่องนี้นะครับอ่ะต่อไป มาถึงจุดจบแล้วใกล้จะจบเรื่องนี้แล้วเรื่องย่อใกล้จบแล้วอ่ะ จุดจบของเสมียนทุกคนสุจริตนะครับมีสองจุดจบเลยมีคนสุจริตกับคนที่ทุจริตนะครับหมายถึงคนที่รับราชการนะลูกอ่ะถ้าคนสุจริตก็คือจะต้องพอหมดวาระแล้วก็ต้องไปอยู่ที่อื่นไปตายอย่างเงี้ยเพราะว่า ตัวเองเหมือนขี่หลังเสือแล้วอะแอคแล้วอะเออจะไปทำเกษตรหรือทำอะไรก็รู้สึกไม่ได้ฉันทำไม่ได้หรอกก็คือไปอยู่แบบ เงียบๆแล้วก็จากไปส่วนคนที่ทุจริตทุจริตก็คือทำความผิดนะครับนักเรียนต้องโทษอาพระราชอาญาก็คือมีความผิดนั่นเองนะครับอาจจะโดนโทษนู้นโทษนี้หรือติดคุกอะไรก็ว่าไปโดนปรับอะไรก็ว่าไปนะลูก อ่ะสุดท้ายนะลูกพระองค์ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วพระองค์ทรงเสนอว่า ควรทำอาชีพอื่นนอกจากเสมียน ควรทำอาชีพอื่นนอกจากการรับข้าราชการนะลูกโดยกล่าวไว้ว่าเราจะมีข้างล่างสุดเลยนะสีแดงใช่ไหมเออ อ่ะครูโยงมาให้ก่อน ปาดปาดปาดเลยกรอบไปเลยนะครับเราจะมีข้าวของเครื่องใช้อื่นๆได้อย่างไรถ้าเราไม่อุดหนุนคนจำพวก ที่ จะเพาะจะเพาะคือจะทำให้มันเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาลูกเขาบอกว่าเราจะมีข้าวของเครื่องใช้มีผักมีข้าวสารอ่ะมีหมูมาทานนะครับมีกุ้งมีปลามีชาวประมงไปจับของในทะเลอ่ะมีคนค้าการเกษตรมีคนมาขายของให้เรา ไปมีคนมาบริการให้เราได้อย่างไรนะลูก ถ้าเราไม่อุดหนุนของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นอกจากจะให้เห็นว่าทุกอาชีพมีความเท่าเทียมกันแล้วเนี่ยยังอยากที่จะให้คนเราเนี่ยช่วยกันอุดหนุนของไทยด้วย อันนี้ครูคิดเองนะ พระองค์อาจจะแบบต้องการแบบนี้ด้วย นอกจากที่แบบว่าให้เรื่องของอาชีพเนี่ย ก็คือทำให้เราเนี่ย รักกันแล้วก็ดูแลประเทศชาติ และเห็นว่าทุกอาชีพเนี่ยมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนั่นเองเป็นไงเก่งมากอ่ะเรียนกันมาแล้ว สิบห้า นาทีใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะครับ หยิบสมุดขึ้นและหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่าโคลนติดล้อหมายถึงอะไร ข้อที่สองเสมียนหมายถึงอะไรนะครับ เลื่อนไปดูวิดีโอใครจำไม่ได้หรือใครไม่ได้บันทึกไว้เลื่อนไปดูวิดีโอ ตอนต้นนะลูกโคลนติดล้อหมายถึงอะไร เสมียนหมายถึงอะไร โคลนทั้งสิบสองก้อนเนี่ยเออมันมีสิบสองตอนใช่ไหมลูกโคลนทั้งสิบสองก้อนเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ข้อที่สี่ผู้แต่งคือใครและใช้นามปากกาว่าอะไรนะครับ ข้อที่ห้าจุดมุ่งหมายในการแต่งวรรณคดีเรื่องนี้คืออะไร จุดมุ่งหมายในการแต่งตรงนี้คุณครูบอกไปแล้วหนึ่งรอบนะลูก บอกแบบไม่ได้บอกแบบว่าจุดมุ่งหมายเรื่องนี้คือนะแต่ว่าครูบอกโดยการอธิบายไปแล้วหนูก็ลองคิดดูซิว่าอ่ะจุดมุ่งหมายในการแต่งเรื่องนี้คืออะไรกันแน่นะ เอออันนี้งานของชั่วโมงนี้เป็นไงลูกยากหรือง่าย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง จำวรรณคดีที่เป็นการสอนที่ดีแบบนี้นะลูกทำให้เราได้คิดด้วยเนี่ยเราอยู่ม ห้าใช่ไหมกำลังจะอยู่ม หกปีหน้าอยู่ม หกแล้วจบม หกเราจะไปต่อว่าเออเราจะไปทำงานดีเลยไหมหรือเราจะไปศึกษาก่อน ถ้าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความชอบมีความถนัดอย่างไรเนี่ยก็เลือกสิ่งที่เราชอบเราจะได้มีความสุขกับอาชีพหรือกับการเรียนที่เราต้องการนั่นเองนะครับผม ชั่วโมงหน้าขอนัดหมายนะครับชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของบทเด่นที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องนี้นะลูกเราจะได้คิดวิเคราะห์กันว่ามันมีความโดดเด่นอย่างไรมันมีคุณค่าอย่างไรนั่นเอง อ่ะชั่วโมงนี้ให้งานเล็กน้อยเพื่อทุกคนที่จะได้มาศึกษาวิดีโอนะครับแล้วก็ได้มาดูตั้งแต่ต้นจนจบจะตอบคำถามนี้ได้อย่างแน่นอน วันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ ถ้ามีสามารถทักไปในอุ๊ยอ่าอ่าอ่ากำลังจะจบแล้วก็มือครูไปโดนกล้องนะลูก ก็คือสามารถทักไปถามกันได้ในกลุ่มเรียนวิชาภาษาไทยของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับผมสวัสดีและเจอกันชั่วโมงหน้าจ้า